Warning at the port king horny horny huh and the four and the five and the six the seven the คักทุยคักทุยคักทุย
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง แอล เอ็ม Bet ห้าห้า ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Fish Hunter Yao Qian Shu นะครับ มาดูกันว่าวันนี้เกมของเราจะสนุกสนานและสุดเหวี่ยงขนาดไหนเดี๋ยวมารุ้นมาพร้อมกันดีกว่าครับ เอาละเข้ามาในเกมครับ วันนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เราจะทำการสุ่มยิงเต่านะครับ วันนี้เราจะมาล่าเต่านะครับ ไม่รู้ว่าเต่าจะแตกดี เอ้า โอ้โห เรียบร้อยกำลังจะบอกว่าเต่าจะแตกดีแตกง่ายหรือเปล่า เรียบร้อยแตกมาแล้วครับ ดอกแรกเป็นเต่าเงินนะครับ รางวัลใหญ่สุดนะครับ คือเต่าทองเนาะ รองลงมาเป็นเต่าหยกนะครับ สีเขียวนี่ไม่ใช่เต่าสาหร่ายนะ มันคือเต่าหยกเนาะ และน้อยสุดครับคือเต่าเงินครับท่านผู้ชม เอาละครับ เปิดคลิปมาแบบนี้ต้องขอฝากเตือนท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้เช่นเคยครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำครับ เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ เป็นกำลังใจครับช่อง แอล เอ็ม Bet ของเรากันด้วยครับ อย่าลืมนะครับว่าช่อง Gaming ของเราครับ บอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยง มีเกมมันๆให้ดูกันทุกวันเลยครับ บวกเทคนิคดีๆครับในการเล่นเกมยิงปลายังไงให้ปังให้รอดให้รวยนะครับ มีให้ดูกันทุกวันเลยครับ เอาละพูดมาถึงตอนนี้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่บอกเทคนิคดีๆครับ เทคนิคดีๆในการเล่นเกมยิงปลานะครับ นั่นก็คือทำการยิงสุ่มนะครับ อย่าเจาะจงที่ตัวไหนตัวเดียวนะครับ สุ่มไปจนกว่าจะเจอว่าตัวไหนช่วงเวลานั้นแตกดีสุดนะครับ เช่นวันนี้ครับเขาบอกว่าเต่าแตกดีสุดนะ ในช่วงเวลานี้ผมก็ทำการสุ่มเฉพาะเต่านะครับ ปลาตัวอื่นผมไม่ได้ยิงนะครับ ดูได้ครับ ดูได้เลยว่าปลาตัวอื่นไม่ได้ยิงนะครับ ยิงแต่เต่าอย่างเดียวเลยนะ หวังว่าเต่าจะแตกง่ายจริงๆอย่างที่เราคาดคะเนนะครับ เอาละเราโดนเพื่อนปาดหน้าไปหลายทีแล้วครับ เพื่อนนี่ชอบปาดหน้าจริงครับ เพื่อนเล่นแบบนัดละ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เราเล่นนัดละ ห้า บาท ถ้าโดนปาดไปทีนึงนี่มันก็มีหัวร้อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วงครับ จะรอดกันหรือเปล่า จะมีแบบแตกรัวๆจนเราได้กำไรกลับมาหรือเปล่าครับ อ้าวเข้าสู่ช่วงป่าพาเลทอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วระหว่างนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับช่อง Gaming ของเรานะครับ และฝาก เก้าสิบเก้า แอล เอส เอ็ม เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ เก้าสิบเก้า แอล เอส เอ็ม ครับ เป็นเว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยครับ ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะครับ เรื่องการจ่ายตรงมั่นคงครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สมัครวันนี้ครับ เปิดยุทธวันนี้รับโบนัสเปิดยุทธไปแบบเต็มๆเลยครับ หรือว่าฝากแรกของวันนะครับ ก็บวกเช่นกันครับ บวกไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันเลยทีเดียวครับ เอาละกับเข้ามาดูในเกมครับ โอ้โห หันมาดูในเกมปุ๊บแตกต่อเนื่องครับ เต่าสองตัวเป็นของเราเป็นที่แล้วครับ ตอนนี้แตกตีตื้นมาเป็น พันเก้าร้อย แล้วครับ เราเริ่มที่ พันแปดร้อย นะ จำตอนเริ่มไม่ดีนะครับท่านผู้ชม เราเริ่มที่ พันแปดร้อย ตอนนี้แสดงว่าเราเท่าทุนอยู่ เราต้องหาตัวอะไรมาปิดแล้วครับ เช่น ยิงเต่าทองแตกต่อเนื่องกันสักสองตัวนะครับ คือตอนนี้เรายิงปลานะ เหมือนไอ้ปลาที่อยู่ในการ์ตูนนะครับ แตกไปตัวละสี่ร้อยครับ ตอนนี้ผมยิงสุ่มไปก่อนนะครับ เพราะเต่าไม่มานะ ปลาเปิดตัวไหนตัวนั้นตัวนี้ยิงไปก่อนนะครับ อย่าอยู่นิ่งนะครับ มันจะเสียเวลาเปล่า พยายามยิงสุ่มไปก่อน ปลาในหน้าจอนี้อาจจะแตกง่ายๆเยอะอยู่นะครับ เช่นฉลาม เอาเรียบร้อย โอ้โห กำลังจะบอกว่าเช่น ฉลามตัวสีทองแตกง่าย พูดถึงปุ๊บแตกปั๊บเลย <laughs> ฉลามสีทองเรา มาแล้วครับ พี่เต่าของเราเริ่มมาแล้ว เรียบร้อยครับ เต่าเงินแตกมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เต่าทองปิดให้เราหน่อย เต่าทองมา เต่าทอง แตก แตก แตกสิ อืม เอาดิ ไม่แตกก็หมดกันไปข้างหนึ่ง <laughs> ไม่แตกก็หมดกันไปข้างหนึ่ง แตก เร็ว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  เพื่อน เพื่อนอย่าปาด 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 เพื่อน โอ้โห เพื่อนปาดไปครับท่านผู้ชมโมโหน่ารำคาญจริง หันจากยิงปลามายิงเพื่อนนะข้างได้ไหมครับ เมื่อกี้เพื่อนปาดของเราไปนะ ไม่งั้นเราได้ไปแล้วครับ หนึ่งพัน บาทจากพี่เต่าทองเมื่อกี้ครับ โอ้โห ผมเริ่มรำคาญแล้ว เดี๋ยวผมจะพอแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนเราชอบแย่งจริงๆครับ นี่ครับ เรายิงตัวไหนเพื่อนเรายิงตัวนั้นเลยครับ รู้สึกว่าจะเสียนิสัยจริงๆครับ พอดีกว่านะครับ วันนี้ วันนี้ได้กำไรมา หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบ บาทครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอฝากด้วยครับสำหรับ Fish Hunter Yao Qian Shu นะครับ จากค่าย โจ๊กเกอร์เกมมิ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ